ใครที่ใหม่ก็ เอาลมหายใจ สูดลมหายใจ เข้าแล้วก็ค่อยๆปล่อยออกไป สูดลมหายใจเข้า ปล่อยให้ไปให้ลมหายใจมันวิ่งไปทั่ว ทุกส่วนทุกอนูของร่างกาย สักห้าครั้ง ทำแบบสบายอย่าเครียดอย่าซีเรียส ทำแบบมีความสุข ทำแบบคิดว่าตัวเอง เป็นผู้บำเพ็ญบารมี จากนั้น ก็กำหนดลม ให้เป็นลมปกติ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าก็รู้ หายใจออกก็รู้ ลมสั้นก็รู้ ลมยาวก็รู้ ตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้าให้มั่นคง สติตามกำหนดรู้ตัว จิตตัวนี้ เอาสติกำหนดที่จิต จิตเรามันคิดอะไร จิตเรามันฟุ้งซ่านไปทางไหน จิตเรามันหนักไปทางอารมณ์ไหน เอาสติ ดูจิตตัวนี้ พร้อมกับ ลมหายใจ เข้า รู้ออกรู้สั้นรู้ยาวรู้ ดูลมหายใจของตัวเอง ไปเรื่อยๆ ดูลมหายใจของตัวเองไปเรื่อยๆ นั่งตอนแรก ลมหายใจของพวกเรามันจะไม่เรียบ มันจะอึดอัด นะ มันจะอึดอัดมันจะ เบาบ้าง หนักบ้าง แรงบ้าง ค่อยบ้าง อ่า มันเป็นปกติธรรมดา เพราะเราเป็นผู้ฝึกฝนนี่ เพราะเรามาฝึกฝน มาอบรม มาศึกษาหาความรู้ แต่ถ้าทำไปโดยการกำหนด ตัวรู้ที่จิต เราจะปรากฏเห็นลมของตัวเอง ลมของตัวเองมันจะเดินเรียบ จากที่เคยเดินช้าเดินเร็วเดินเร็วเดินช้าสลับกัน มันจะเดินไปเป็นปกติ เดินไปเป็นปกติ ก็ดูที่จิตเรา เพราะการรักษาจิต นั่นแหละคือการปฏิบัติธรรม วันนี้จิตเราไม่ฟุ้งซ่าน วันนี้จิตเราไม่โกรธใคร วันนี้จิตเราไม่อาฆาตไม่ชิงชังใคร ก็แสดงว่าเรารักษาจิตของเราได้ ตื่นมาเรามีความสุข ตื่นมาเรามีสติสัมปชัญญะ เห็นคนนั้นก็มีความสุข เห็นคนนี้ก็มีความสุข เห็นโลกทั้งโลกมีความสุข มีความเมตตาปราณีออกจากหัวใจ ความเมตตาปราณีออกจากหัวใจ ออกจากจิตเรา ตั้งแต่เช้านู่นน่ะ จนถึงวันนี้ ก็ยังใจดีอยู่ มาถึงตอนนี้ก็มาปฏิบัติธรรม ก็ยังใจดีอยู่ นั่นแหละเขาเรียกว่าการรักษาจิตของตัวเอง แต่ถ้าเราเศร้า เราหมอง เราขุ่นเคือง เรามีอารมณ์กระทบจากข้างนอก แล้วเราไม่มีสติ เราอดกลั้นไม่ไหว กลั้นสติไม่อยู่ เราก็ปล่อยอารมณ์ของเรา ปล่อยจิตเราไปตามอารมณ์นั้น ปล่อยจิตเราไปตามอารมณ์นั้น เราก็แสดงว่าไปเติมเชื้อไฟให้กับใจเรา แสดงว่าเรากำลังใส่ปุ๋ยให้กับกิเลส แต่ถ้าเรามีสติสัมปชัญญะกำหนดกำกับตัวเรา ดูที่จิตเรา ดูที่ใจเรา มีสติมีสัมปชัญญะกำหนดกำกับ เราก็รู้นี่ อันนั้นมันไม่ใช่ อันนี้มันกิเลสนะ อันนี้มันบาปนะ เรามีสติเรารู้เราไม่ทำ เห็นไหม ก็แสดงว่าเราไม่ใส่ปุ๋ยให้กับกิเลส แสดงว่าเราเป็นผู้มีสติ ลมหายใจของพวกเรามันจะเรียบขึ้น เรียบขึ้น เจ็บปวด เป็นเรื่องของเวทนา จะเปลี่ยน อิริยาบถก็ได้นะ ถ้าขามันปวด แต่เอาสติไปกำหนดรู้ตรงที่มันปวด ให้รู้ว่ามันปวด เปลี่ยนท่า ถ้าจะเปลี่ยนท่าก็เปลี่ยนอย่างแบบเป็นผู้มีสติ เปลี่ยนได้ถ้ามันปวด พอนั่งเข้าไปสักพักหนึ่ง ความเจ็บความปวดคอบ้าง แขนบ้าง เอวบ้าง ขาบ้าง จะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงของร่างกาย เจ็บบ้าง ปวดบ้าง ตึงบ้าง เอาสติไปกำหนดรู้ ตรงที่มันปวด มันเป็นลักษณะของเวทนา เป็นลักษณะของธรรมชาติ เพราะบางทีเราทำสมาธิ เราบำเพ็ญภาวนา มันเวลามันจะสงบ มันก็จะชอบมีอะไรมาขวาง ไม่ให้เราสงบได้นะ เพราะฉะนั้นการฝึกฝนบ่อยๆ การกระทำบ่อยๆ การอบรมบ่อยๆ ทำให้จิตเหล่านี้ได้รับรู้อาหาร ได้มีอาหารได้ดื่มได้กิน จิตที่มันได้รับอาหาร จิตที่มันได้ดื่มได้กินแห่งรสของพระธรรม มันจะทำให้จิตเรามีความสุข มันจะทำให้จิตเรานี่ อยู่ในโลก ได้อย่างสง่าผ่าเผย อยู่ในโลกแบบไม่มีความทุกข์ แม้เราจะไม่มีเงินไม่มีทองมากมายก่ายกอง แต่เราก็มีความสุข เพราะเรารู้ว่าชีวิตนี้ตั้งอยู่ เดินไปสุดท้ายก็ไปจบที่เดียวกัน ร่างกายนี้ เป็นที่พักผ่อนของจิต จิตอาศัยร่างกายนี้มาพักผ่อน ชั่วครู่ชั่วคราวชั่วขณะ จิตนี้ถ้าร่างกายมันผุมันพัง จิตนี้ก็จะออกไป ไปหาภพใหม่ภูมิใหม่ ที่ดีที่งามกว่าเดิม ไปตาม สิ่งที่เรากระทำไว้ ตามบุญที่เราทำไว้ ทำน้อยได้น้อย ทำมากได้มาก ทำพอประมาณได้พอประมาณ บุญบาปเขาเป็นคนซื่อสัตย์ยุติธรรม บุญบาปเขาไม่โกง ตั้งใจดี ปรารถนาดี สิ่งเหล่านี้ ก็จะเป็นความดีอยู่กับเรา อยากได้ดี ไม่ทำดี นั้น มีมาก ดีแต่อยากหากไม่ทำ น่าขำหนอ อยากได้ดี ต้องทำดี อย่ารีรอ ดีแต่ขอ รอแต่ดี ไม่ดีเลย อันความ ดีมีค่ากว่า ความสวย ดีอำนวย อวยสุขทุกสมัย อันความสวยไม่นาน ก็สางไว ดีคงไว้ ซึ่งความดี ดีนักแล วันนี้นักปฏิบัติธรรม ต้องรู้ในใจของตัวเอง ว่า ว่า ฉันต้องได้ดี สักอย่าง วันนี้ฉันได้ทำได้ธรรมะ ได้ทำตามที่ฉันชอบ ได้ธรรมะตามที่ฉันพอใจ คือการมีสติสัมปชัญญะ ได้ความสุขให้กับใจของเรา เห็นไหม ทำให้ใจเรามีความสุข เรามาเพิ่มวิตามินให้ใจ ใจเขาก็ต้องการวิตามินเหมือนกันนะ ฉันห่อเหี่ยว หดหู่ มานานไม่เพิ่มวิตามินให้ฉันเลยนี่ ก็วันนี้ฉันได้เพิ่มวิตามินให้ใจเราแล้วนี่ พวกเรานักปฏิบัติธรรม วันนี้เราจึงมาเพิ่มวิตามิน ให้ใจ วิตามินใจมีไหมเอามีสิ อะไรเล่าสติสัมปชัญญะ การสำรวมกายวาจาใจ การเคารพนบน้อมครูบาอาจารย์ การเคารพบิดามารดา การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ คือวิตามินหัวใจ หัวใจได้วิตามินนี่เขาก็มีความชุ่ม ฉ่ำหัวจิตหัวใจ ก็ทำให้ใจมีความสุขแม้จะไม่ร่ำรวย มหาศาลก็ตาม แต่มีความสุขอยู่กับชีวิตประจำวัน มีความสุขอยู่กับการได้ปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรมบ้างเป็นบางโอกาส ปฏิบัติธรรมบ้างเป็นบางเวลาแต่อย่าลืมสติสัมปชัญญะเวลาอยู่ที่บ้าน กิน ดื่ม พูดคิดทำยืนเดินนั่ง และ นอน ให้เป็นผู้มีสติสัมปชัญญะ นั่นแหละ จึงเรียกว่าผู้ปฏิบัติธรรม เป็นผู้ที่มีความดีและความงาม งามอย่างนี้เรียกว่างามอย่างผู้มีศีลมีธรรม งามอย่างนี้เรียกว่างาม แห่งพระอริยเจ้ายกย่องสรรเสริญ งามอย่างนี้ เป็นอาหารใจ งามกายงามวาจางามใจสามารถที่จะเอาไปใช้ในโลกข้างหน้าได้ด้วย นั่นเห็นไหม เอาไปใช้ได้ด้วยในโลกข้างหน้า ถ้างามอย่างอื่นก็เอาไว้โลกนี้นะ แต่ถ้างามกายงามวาจางามใจ สามารถที่จะตามเราไปได้ในโลกข้างหน้า ลมมันเดินเรียบ ลมเดินเรียบจิตเราจะ เริ่มเป็นปกติจะเข้าสู่ความสงบ จิตเราจะเข้าสู่ความสงบ กำหนดดีๆดูจิตของตัวเองดีๆทำแบบสบายๆไม่ต้องเกร็ง ไม่ต้องซีเรียส ทำแบบมีความสุข หายใจเบาๆคิดเบาๆ คิดแต่เรื่องดีๆ ทำก็ทำดีแล้วนี่ คิดก็คิดแต่เรื่องดีๆ หายใจก็หายใจเบาๆ แบบสบายๆ ทำอย่างเป็นผู้สมกับได้ชื่อว่า ผู้ปฏิบัติธรรม ผู้ปฏิบัติธรรม ธรรมะจะคุ้มครอง ธรรมะจะรักษา ผู้ปฏิบัติธรรม ผู้ใดมีสติปัฏฐานสี่ไว้ในหัวใจ แม้ตถาคตจะปรินิพพานไปแล้วก็ตาม ไม่ปรินิพพานก็ตาม ถ้าผู้ใดมีสติปัฏฐานสี่ไว้ในหัวใจ ผู้นั้นแล เป็นผู้ประเสริฐสุดในโลกนี้ เอาบำเพ็ญไปตามเวลาอันสมควร ทำแบบสบายสบาย